แม่น้ำคงคา สายธาราแห่งศรัทธา สายธาราแห่งชีวิต ชีวิตที่เกิดมาก็ต้องอาศัยน้ำ ชีวิตที่อยู่ได้ก็อาศัยน้ำ น้ำเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต สิ่งหล่อเลี้ยงการบริโภคใช้สอยก็ต้องอาศัยน้ำ ฉะนั้นการที่เราเข้าใจน้ำ เข้าใจวิถีชีวิต ยกน้ำให้เป็นสิ่งสำคัญ ยกน้ำให้เป็นพระแม่ผู้ใจเย็นใจดี ช่วยเหลือได้ทุกสถานการณ์ ใช่ช่วยเหลือแม้ชีวิตที่เดือดร้อน นั้นน้ำจึงเป็นบทบาทสำคัญ ทำให้ประชาชน ทำให้มนุษย์อยู่ได้ ก็เพราะอาศัยน้ำ ยิ่งเรามีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีน้ำใจที่ประเสริฐแล้ว ยิ่งเป็นมนุษย์โส ก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ผู้มีใจประเสริฐ อันนี้เป็นน้ำใจ น้ำปกติก็ช่วยเหลือชีวิตอยู่ได้ ยิ่งเป็นน้ำใจดี น้ำใจที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้อภัยกัน นี่ยิ่งเป็นน้ำใจ เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ ผุดออกมาจากใจจริงๆ นั้นก็จะเป็นสิ่งสำคัญ นำพาให้โลกมนุษย์อยู่ได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นการที่เรามาเข้าใจแม่น้ำคงคาสายศรัทธาแห่งชีวิต ที่มีความเชื่อความศรัทธานำพาให้ประชาชนได้อยู่ได้อย่างมีความสุข นำพาให้ประชาชนได้มาบูชาสักการะขอขมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราได้เข้าใจ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตามหลักของพระพุทธศาสนาก็คือตอนที่แม่น้ำนัมมทาก็จะมีรอยพระบาทอยู่ที่แม่น้ำนัมมทา นั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับรอยพระบาทไว้ ฉะนั้นถ้าเป็นชาวพุทธเราก็จะมาขอขมา เรียกว่ามาลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคาพระแม่น้ำ ขอขมาสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ไม่ดีไว้ แล้วก็สิ่งสำคัญคือบูชารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นการลอยกระทงก็ดี การลอยขอขมาที่เราทำกันทุกปีในวันเพ็ญเดือน 12 ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะนำพาชีวิตให้เราได้มาร่วมกิจกรรม ให้เราได้มีสังคมที่ ร่วมกันมีพลัง ทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแก่ มวลชนหรือว่าปวงชน ชุมชน ให้มีความรักความสามัคคีมีพลังเรียกว่ามีพลังต่อ แม่น้ำมีพลังต่อ สิ่งที่ให้ชีวิต รักษาธรรมชาติ ให้อยู่ได้ ธรรมชาติก็จะอยู่กับเราได้ เราก็อยู่กับธรรมชาติได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ ประชาชนเขาให้เข้าใจ ในธรรมชาติของ ชีวิตธรรมชาติของโลกธรรมชาติของความเป็น อยู่ของโลกใบนี้ ถ้าเราไม่รักษาธรรมชาติธรรมชาติก็จะทำลาย มนุษย์ น้ำก็ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นน้ำธรรมชาติหรือว่าเป็นน้ำใจก็จะลำบาก เดือดร้อน